สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บ
ก็เฮงอสุริตนะครับ
ครับเซอร์ไพรส์พิธีกรครับ
ครับ เมื่อคืนแอบหลงรักของเราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 9 แล้วเนาะก็ตัวละครทุกตัวละครก็พัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นอย่างคู่ของพวกเราก็จะเห็นแล้วว่าสกายเนี่ยรุกหนักจนข้าวเจ้าเริ่มเปิดใจแล้วนะครับ
ใช่ อ่า ใช่ก็ในส่วนตัวของข้าวเจ้าก็เริ่มมีใจให้พี่สกายที่จริงมีมานานแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงที่แบบอยาก เริ่มที่จะเปิดเผยแล้วมากกว่า
เริ่มเชื่อใจเนาะ
ใช่เริ่มเชื่อใจ
ก็เริ่มเชื่อใจจนให้ตำแหน่งเป็นลูกหมาตัวน้อยๆหนึ่งตัวนะฮะ มารอลุ้นกันว่าอาทิตย์หน้าใน EP 10 เนี่ยสกายจะได้เลื่อนขั้นไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยครับผม
ได้ ครับผม
ครับ
ตอนเล่นเขินกันบ้างไหมคะ
ตอนเล่นอ่ะ มันเขินอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องใช้ความรู้สึกจริง ๆ ในการถ่ายทอดอารมณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูเนาะ
อ่า ใช่
แต่ว่าด้วยความที่เขินกันก็จริง แต่ว่าเราเข้าคู่ด้วยกันมานาน แล้วก็มีความเชื่อใจกันมาก ๆ เลยทำให้แบบว่า เราเล่นกันเต็มที่
ใช่
ใช่ครับ
feedback กับตอบกลับมาเป็นไงบ้างสำหรับ EP นี้
ก็ feedback ของ EP นี้รู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยเพราะว่าแบบมีพี่แฟนคลับหรือว่า
อืม
คนที่ดูต่างๆเงี้ยก็ชมว่าเฮ้ยพี่ โต๊ะรู้สักทีว่าแบบพี่เหนือชอบแล้วหรือแบบพี่สกายเริ่มแบบจะจีบเจ้าแบบจริงๆจังๆแล้วหรือว่าแม้กระทั่งผู้ที่พี่เดซี่เนาะ
อืม ใช่ เจสซี่กับอินทัชใช่ครับ
พี่เดซี่กับอินทาร์ก็เริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วซึ่ง EP หน้าจะเป็นการจุดประกายสำหรับ EP หน้า
ใช่
แล้วมันจะเข้มข้นไปเรื่อยๆใช่ครับ
ใช่ มีหลายรสชาตินะครับ เพราะว่าคู่อินทัชนี่เขาก็รุกกันหนักมากเลย เห็นพี่อินทัชลุกจีบเดซี่
ใช่
เห็นเขาไปยืนลวกก๋วยเตี๋ยวกันอยู่ด้วยนะใช่ในเมื่อคืนใช่ครับ
อ่าใช่ หิวเลยเมื่อคืนอ่ะ
<laughs> ครับผม
ใกล้จะสงกรานต์แล้วเนี่ยสมมติว่าไปเล่นน้ำกันอยากไปเล่นที่ไหน
ผมไม่ส่วนตัวผมอยากไปที่ทะเล ผมชอบทะเลเวลาแบบว่าไม่สบายใจอะไรเราก็จะนึกถึงทะเลก่อนอะไรเงี้ย
อืม อ่า
ก็ไม่รู้ว่าถ้าชวนเราจะไปไหมอะครับ
ผมไม่รู้ยุ่ง
ต้องตื้อต้องตื้อ
ใช่แต่ถ้าเป็น
ครับผม
ใจอ่อนคะเมื่อไรจะใจอ่อน
อะไรนะฮะ
เออเมื่อไหร่จะใจอ่อนผมก็อยากรู้คำถามเนี้ย
ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะสัก EP สอง EP ต้องดูว่าลูกหมาตัวเนี้ยตัวเล็กๆอ่ะ จะซื่อสัตย์จริงหรือเปล่า
เออ
อ่า
ทำฉากเมื่อคืนใหม่ได้ไหมที่อ้อนอ้อนเขาอะ
<laughs>
ต้องไปตาผมอะ คือฉากนั้นเล่นได้ทีเดียวจริงๆนะฮะเพราะว่าเขาบีบมาแล้วแบบว่านึกว่าตัวเองเป็นหมาเลยร้องขอความรักเลย ผมก็ได้ โอเคได้ถ้ายังไม่ให้เราแบบว่าไม่รับรักเราเราก็อ้อนเลย
อ่ะ
แล้วก็สังเกตว่าเราดีใจแค่ไหนก็ถ้าใครดู uncut แล้วก็จะเห็นนะครับว่าพี่สกายกรี๊ดหนักมากอยู่หน้าห้องน้องเจ้า
ได้ นี่ยังผิดสัญญาอยู่เลยกอด2 วินับแล้วนะหนึ่งสองแล้วก็ไม่ปล่อย
ขอขี้โกงหน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้โอ้ย
ฝากติดตามอีกนิดนึงงานไหนใกล้ๆจะจบแล้วเนาะ
ครับ
ใช่
ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ก็เดินทางมาใกล้อยู่ในโค้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอาทิตย์หน้าก็เป็น EP 10 แล้วนะครับก็ความสัมพันธ์ของคู่เราเนี่ยมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แต่ก็ต้องดูว่ามันจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาทำให้น้องเจ้าเขาจะเชื่อใจพี่สกายได้ไม่100%หรือเปล่า ไม่รู้มีไหมเนาะ
ใช่ แอบ spoil ก็ได้ที่เป็นมายู
เอ้ย แอบ spoil แล้วแอบ spoil เป็นแบบ
อาจจะมีใน EP หน้าที่ทำให้เจ้าต้องร้องไห้
เฮ้ย
พูดแค่นี้ดีกว่า
ผมจะโดนเผาบ้านไหมเนี่ย ถ้าผมเผาบ้านผมขอไปอยู่บ้านคุณนะถ้างั้นอ่ะ
ไม่ให้หยุด
โอ้ยใจร้ายอ่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใน EP 10 และ EP ต่อไปครับผม
ใช่ครับ
ครับบ๊ายบาย